ยังอยู่กันที่เรื่องของน้ำนะครับ ต่อไปติดตามการบริหารจัดการน้ำกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ประชุมติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำ เตรียมแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืนครับ ที่ห้องประชุมพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี มีการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากร่องมรสุม การตรวจสอบสภาพอากาศ และการคาดหมายลักษณะอากาศ สถานการณ์น้ำ และแผนการบริหารจัดการน้ำ ด้านสถานการณ์การเตรียมความพร้อมด้านการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง การป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนเมือง โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี ได้รายงานสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนะครับยังคงมีพื้นที่น้ำท่วมขังรอการระบายในอำเภอเมืองและอำเภอสร้างคอม โดยอำเภอเมืองอุดรธานี มีพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง ห้า ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับความเสียหาย สองร้อยสิบสาม หลังคาเรือน ในขณะที่อำเภอสร้างคอมยังมีพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง สาม ตำบล หก หมู่บ้าน สิบสอง หลังคาเรือน
สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำจังหวัดอุดรธานีณวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สอง อ่างนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยหลวง คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ฝายกุมภวาปี หรือว่าอ่างเก็บน้ำหนองหาน ปริมาณน้ำปัจจุบันคิดเป็น แปดสิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สิบเจ็ด แห่ง ความจุเก็บรวม หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างค่ะ